ไม่บ่อยที่ดารารุ่นใหม่จะได้ใกล้ชิดตำนานระเบิดภูเขาเผากระท่อมนะคะ ทันทีที่ฉลอง ภักดีวิจิตรศิลปินแห่งชาติมาถึง ก็เลยถูกมาลุมมาตุ้มลุมล้อมไปด้วยทีมสร้าง ทีมนักแสดงที่มาต้อนรับค่ะ กลายเป็นภาพประทับใจแบบนี้ในงานเปิดตัวภาพยนตร์นะคะ Immortal Species อมตะพันสยอง หนังแฟนตาซีผจญภัยจระเข้ยักษ์ค่ะ ที่คุณอาฉลองเนี่ยเป็นที่ปรึกษาให้กับผู้กำกับภาพยนตร์นะคะ คุณเจตนิพัฒน์สาสิงห์แนะนำหลายอย่างด้วยประสบการณ์ทำหนังละครบู๊ผจญภัยมาทั้งชีวิตค่ะ และปีนี้เองนะคะ ตัวเองเนี่ยเพิ่งถูกบันทึกลง Guinness World Record ว่าเป็น The Oldest TV Director ผู้กำกับละครฝ่ายชายที่อายุมากที่สุดในโลกด้วยนะคะ แล้วก็ยังไม่หยุดทำงานค่ะ ตอนนี้คุณอายังทำละครกับช่อง 7 อย่างต่อเนื่องนะคะ และก่อนจะวางมือไปในวัย 90 ต้นๆค่ะ อาฉลอง ภักดีวิจิตรเผยว่า ตอนนี้คิดภาพยนตร์เรื่องใหม่ไว้แล้วนะ แนวแอคชั่นแน่นอนค่ะ ว่าด้วยความแค้นของพระเอก แต่ว่าจะมีฉากหลังเป็นทะเลด้วยนะคะ คาดว่าถ่ายทำที่ภูเก็ต เน้นฝีมือทีมงานไทยล้วนๆออกไปให้ชาวโลกได้เห็นเลยล่ะค่ะ
หนังบู๊ต้องลงทุนเยอะ ต้องจริงจังกับมันมาก อาก็ทำมาเยอะแยะแล้ว ตอนนี้จนอายุ 92 ไม่ไหวต้องรุ่นนี้แล้ว ก็มีอะไรก็แนะนำเขาอะไรต่ออะไร
แต่อาก็ยังอยากทำหนังสักหนึ่งเรื่องถูกไหมครับ อากำลังจะทำอีกหนึ่งเรื่องครับ
อยู่เฉยๆไม่ได้
อาเขาถามว่าเรื่องต่อไปอาจะทำกำกับหนังอาจะทำเรื่องอะไรแนว เปิดเผยได้ไหมครับ
อ๋อ ก็ยังคิดอยู่
แนวแอคชั่นอยู่แล้วนะอานะ
แอคชั่นอยู่แล้ว
แอคชั่นอยู่แล้ว
เนื้อหามัน สั้นนิดเดียว คือพระเอกจับนางเอก ไปขังไว้
บนเกาะ
ในอ่าว
ในอ่าว
ซึ่งเป็นภูเขา หนีไม่ได้หนีได้ทางเดียวคือช่องเขาฝีมือคนไทยทั้งหมด กราฟิกนี่ ถ้าสมจริงแล้วก็ ฝีมือคนไทยดีกว่า ไม่ต้องไปจ้างคนต่างประเทศ นะครับ
ต่างประเทศยังมาทำกับเราเลยเนาะต่าง
เนี่ยค่ะภาพในจินตนาการก็คือเห็นชัดเลยทีเดียวนะคะอาฉลองเชื่อมั่นในผู้ผลิตคนไทยก็จริงค่ะ แล้วก็ยังบอกว่าหนังไทยนอกจากความคิดฝีมือสำคัญที่สุดคุณผู้ชม เงินนี่แหละค่ะมันนี่เนี่ยนะคะ เป็นเงินทุนเป็นปัจจัยสำคัญที่ต้องมี จึงขอฝากความหวังไว้กับคนทำหนังรุ่นใหม่ด้วยนะคะ เดี๋ยวนี้เนื้อเรื่องเดียวดีอย่างเดียวไม่ได้ต้องหาเงินเก่งด้วยนะคะ